ต่อไปครับเด็กหญิงริมาสมะแก้วเด็กหญิงริมาสมะแก้วจาก บาแลคูฮาซันบาแลเตซันเรานั่นเองนะครับและเด็กหญิง เด็กชายฟุรซานมั่นคงครับจากวิทยาทานอิสลาม นะครับเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุสซอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับเด็กหญิงริมาสมะแก้ว
อันดับต่อไปอันดับที่สี่ครับอันดับที่สี่ จากบาเลคูซัน เด็กหญิงรีมาสมะแก้วครับเด็กหญิงรีมาสมะแก้ว เอาแล้ว เอาแล้ว อาจารย์มุดกิตในฐานะคุณพ่อนะมามามาหิ้วรถด้วยอย่าถ่ายรูปอย่างเดียว หิ้วรถด้วย ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ เก่งมาก อ่าย่อย่อเอา อาจารย์มุดกิตเอาเอาเอามีประโยชน์แล้ววันนี้ <laughs>